เรื่องไปให้มันเสร็จเป็นเรื่องเรื่องไป มีความสงสัยจะซักอย่างไรก็ได้ โอเค
องค์ทั้งแปดของอริยมรรคนี้ มุ่งเข้าสู่อริยสัจสี่ มุ่งตามแนวของอริยสัจสี่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะที่พิจารณาทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุเกิดทุกข์เป็นเช่นนี้ความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ จะต้องเอ่อรอบอยู่ในจุดศูนย์กลางอันนี้ใช่ไหมครับ
เราไม่พูดอย่างนั้นหรอกและไม่อาจจะพูดอย่างนั้น ว่า อริยมรรคมีองค์แปดนี่มุ่งไปสู่อริยสัจสี่นี่พูดไม่ได้ อริยมรรคมีองค์แปดนี่มันมุ่งไปสู่นิพพาน ถ้าใช้คำว่ามุ่งต้องมุ่งไปสู่นิพพาน คือเป็น อริยสัจ องค์ที่สามที่เรียกว่านิโรธ หรือทุกขนิโรธดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางที่มุ่งไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์คือนิพพาน แต่ถ้าจะมองให้ละเอียด ก็พูดได้ว่า เมื่อ ปฏิบัติอยู่ตามอริยมรรคมีองค์แปด นั่นก็คือการศึกษาเรื่องอริยสัจทั้งสี่ อยู่ในตัว โดยเฉพาะก็คือบทว่าสัมมาทิฏฐิ พยายามทำให้มีสัมมาทิฏฐิ ก็คือพยายามให้เห็นโดย ถูกต้องโดยประจักษ์ว่าทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร ความดับทุกข์เป็นอย่างไรหนทางถึงความดับทุกข์เป็นอย่างไร อย่างนี้พอพูดได้ แต่จะพูดไปในลักษณะที่ว่าไอ้หนทางนี้มุ่งไปสู่ อริยสัจสี่นี่มัน ไม่ถูกตามรูปของภาษา ต้องว่ามุ่งไปนิพพาน แต่พูดได้ว่าเมื่อปฏิบัติอยู่ใน อริยมรรคมีองค์แปดนี้จะเป็นการศึกษาอริยสัจทั้งสี่อยู่ในตัวมันเอง พูดได้อย่างนี้ อ้าวมีปัญหาอะไรต่อ